ด่วนล่าสุดแม่ทัพภาคที่สองลั่นแล้วนะครับว่าถ้าเตือนไม่ฟังก็คือยิงเลยก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตทาง แม่ทัพภาคที่สองนะครับผมเนาะที่ได้เอาคลิปท่านมาลงนะครับก็ขออนุญาตนะครับไปรับชมคลิปให้สัมภาษณ์กันครับผม
ยิง ยิงให้สัญญาณเตือนก่อนแล้วก็ถ้าใครยังยัง ยังขัดขืนก็ยิงเลย ถ้าถ้าไม่ต้องเก็บกู้แล้วก็เราจะบันทึกเฉพาะฝ่ายเราว่า เขมรไม่ไม่ร่วมเก็บกู้ด้วยเราก็จะรายงานไปที่ ยู เอ็น เพื่อประท้วงต่อไป
ล่าสุดในพื้นที่ภาคภาคหนึ่งเนี่ยเขาตอบรับแล้วฉะนั้นพื้นที่ภาคสองคนตอบรับด้วยไหมครับถ้าแสดงความจริงใจตรงนี้
ก็ถ้าตอบรับจริงก็ดีครับเราต้องรอวันนั้น
ท่านครับตอนนี้ถ้าพบทหารเขมรเข้ามาวางกับระเบิดนี่นโยบายยังไง
ก็ให้ตอบโต้ครับตอบโต้เพราะถือว่าลุกล้ำอธิปไตย
เราก็คือยิง
ยิงใช่
คือการยิงนี่คือยิงขับไล่อย่างเดียวใช่ไหมครับไม่ได้ยิงทำร้ายเขาแค่ยิงเป็นการขู่ว่า
ก็ยิง ยิงให้สัญญาณเตือนก่อนแล้วก็ถ้าใครยังยัง
กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดขู่สุคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เส้นเก่าเส้นเคยนะครับผมล่าสุดนะครับ ทางแม่ทัพภาคที่สองนะครับลั่นแล้วนะครับว่า ถ้าทางเขมรนะครับไม่หยุดล้ำนะครับเขตแดนถ้ายังฝ่าฝืนนะครับเตือนไปแล้วก็ไม่ฟังนะครับก็คือยิงเลยนะครับเพราะว่ามีการเตือนไปแล้วนะครับว่าอย่าล้ำเขตแดนนะครับ แต่เขมรยังไม่ฟัง นะครับผม ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการปะทะคารมนะครับมีการขับไล่ ทหารไทยนะครับแล้วก็ยังรื้อลวดหนามของทหารไทยออกไปอีกนะครับโดยใช้ ประชาชนเป็นเครื่องมือนะครับมารื้อลวดหนามออกไปนะครับล่าสุดแม่ทัพแม่ทัพภาคที่สองนะครับผมเนาะเปิดใจแล้วว่า ถ้ายังไม่มีการหยุดนะครับละเมิด ล้ำเขตแดน เตือนแล้วไม่ฟัง ก็คือจะยิงเลยนะครับคราวนี้เอาละสิครับทำให้เขมร นะครับทำให้เขมรตกใจกันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าแม่ทัพลั่นขนาดนี้แล้วยังมีการฝ่าฝืนอยู่ยังไงก็ต้องมีการปะทะครั้งที่สองแน่นอนนะพี่ๆอันนี้บ่าวลำไม่ได้ยุแย่นะครับอันนี้บ่าวลำไม่ได้ยุแย่นะก็คือจากฟังจากการสัมภาษณ์นะครับของท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับผมเนาะ ก็ท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า ก็คือถ้ามีการเตือนแล้วนะครับผมเนาะก็คือจะยิงเตือนก่อนตอนแรกนะครับแต่แต่ถ้ายังไม่ฟังอยู่ก็คือจะเป็นการยิงใส่เลยนะครับคราวนี้เพราะว่าเตือนก็เตือนไปแล้วบอกก็บอกไปแล้วว่าว่าอย่าล้ำเขตแดนนะครับเพราะว่าทุกที่ก็ต้องมีเขตแดนเป็นของตัวเอง แต่ว่าฝั่ง ฝั่งฝ่ายกัมพูชานะครับยังไม่หยุดที่จะล้ำเขตแดนเข้ามาฝั่งไทย นะครับ นะถ้ายังไม่หยุดอีกก็จะมีการปะทะก็จะมีการยิงกันเกิดขึ้นพี่ๆโอ้โห คือฟังแล้วก็ แบบ คือไล่ไล่ใจอ่ะพี่ๆคือไล่ใจนะครับไล่ใจประชาชน ไล่ใจทุกคนนะครับที่ปกป้องประชาธิปไตยนะครับปกป้องประเทศชาติปกป้องพื้นแผ่นดินของตัวเองฟังแล้วก็แบบ ได้ใจนะพี่ๆ เพราะว่า ผ่านมานะครับผ่านมาก็คือทาง ฝั่งไทยนะครับผมทางฝั่งไทยก็คือยอมนะครับยอมให้เขาล้ำเขตแดนเข้ามาบ่อยครั้งนะครับผมเนาะเพราะว่าปล่อยนะครับไม่มีไม่มีไม่ไม่ยังมีปัญหาก็คือเอาง่ายๆก็คืออยากจบแต่ฝั่งเขมรไม่จบสักทีนะครับก็คือผ่านมาเนาะก็ก็ที่ดูๆกันอยู่ว่าฝ่ายเขมร ได้มีการล้ำเขตแดนเข้ามานะครับแอบฝังระเบิดบ้างเอ่ยนะครับผมหรือว่า แอบแอบเข้ามานะครับ แอบเข้ามาสอดแนมบ้างเอ่ยนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารแล้วก็จะมีโดรนนะครับคือเขา คือ เขาละเมิดทุกอย่างนะครับพี่ๆเขาละเมิดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทหารนะครับแล้วก็ทางอากาศนะครับทางพื้นดินบ้าง คือเขาละเมิดทุกที่ทุกอย่างนะครับพี่ๆ เขาไม่ยอมหยุด นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเนาะแล้ว เมื่อวานนะครับเมื่อวานคือทาง ท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับท่านก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่านะครับถ้ายังไม่หยุดการละเมิดนะครับเตือนแล้วไม่ฟังก็คือจะมีการปะทะกันเกิดขึ้น นะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นเพราะว่ายอมมาหลายครั้งนะครับยอมมาหลายครั้งแล้วนะครับให้โอกาสมาหลายครั้ง เตือนก็ไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วนะครับแต่ก็ไม่ฟังสักที นะครับไม่หยุดสักที ขนาดบ่าวลำเห็นแล้วพี่ๆยังศูนย์เลยอะ เนาะ ภาษาลาวภาษาอีสานก็คืออุ้ยเห็นแล้วก็ศูนย์บักคักนั่นแหละ นี่แหละพี่น้อง เห็นแล้วก็เป็นตาศูนย์แบบโมโหนั่นแหละพี่น้องโมโหมาก เพราะว่าห้ามก็ไม่ฟังเตือนก็ไม่ฟัง นะครับล้ำเขตแดนมาตลอดแล้วล่าสุดเมื่อวานก็ยังมารื้อลวดหนามของพี่น้องชาวไทยออกไปอีกนะครับ คือทางแม่ทัพเห็นข่าวนี้แหละนะครับเห็นข่าวนี้แหละที่ว่าฝ่ายกัมพูชานะครับใช้ประชาชนนะครับเป็นเครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือมา รื้อลวดหนามนะครับมารื้อลวดหนามตามแนวชายแดนออกไป นะครับแล้วก็ยังมี ทหารนะครับบางนายแอบแฝงเข้าไปอยู่ในกลุ่มประชาชนนะครับโดยที่ปลอมเป็นอ่าใส่ชุดนะครับใส่ชุดชาวบ้านใส่ชุดประชาชนนั่นแหละ ทั่วไปนั่นแหละครับ นะครับไปรื้อลวดหนามออกไปด้วย นะครับ ทางแม่ทัพก็เลย หมดความอดทนนะพี่ๆไม่ว่าใครนะอันนี้ไม่ว่าใครนะครับทุกคนก็มีความอดทน ขีดจำกัด นะครับความอดทนบางทีมันก็หมดเหมือนกัน นะครับเตือนแล้วไม่ฟังบอกแล้วไม่หยุดนะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ นะครับใช้วิธีนี้ ถ้าไม่ใช้วิธีนี้รับรองว่ายังไงเขาก็ไม่หยุดแน่นอน นะครับยังไงเขาก็ไม่หยุด โอ้โหเห็นทีคราวนี้พี่น้องชาวไทยก็ต้องเหนื่อยบ้างแต่ถ้าเหนื่อยแล้วมันจบก็โอเคนะ ถ้าเหนื่อยแล้วมันจบก็โอเคนะครับแต่ถ้าเหนื่อยแล้วมันไม่จบสักทีนี่แหละมันก็เหนื่อยตลอดไปนะครับแล้วก็ พี่น้องนะครับพี่น้องทหารนะครับชาวไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนก็ ท้อนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเหนื่อยแล้วแบบมันไม่จบสักทีนะครับ ทุกคนนะครับก็ คิดถึงนะครับก็คิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวคิดถึงพ่อแม่ นะครับคิดถึงลูกคิดถึงเมียนะครับแต่ทางชายแดนก็ยังตึงเครียดนะครับนี่แหละครับคือปัญหา นะครับเพราะว่ามันปัญหาที่ว่ามันไม่จบสักทีอันนี้บ่าวลำก็เห็นใจนะครับเห็นใจพี่น้องชาวไทยนะครับผมเพราะว่า ปัญหามันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันไม่ยอมจบนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมจบสักที นะครับ ไม่ยอมจบสักทีละเมิดกฎทุกอย่าง นะครับตั้งกฎอะไรขึ้นมานะครับเขาก็ละเมิดกันไปหมด จนตอนนี้ ไม่เหลือ ที่จะอันนั้นแล้วนะครับ นะ กฎทุกกฎคือเขาแหกกฎหมดเขาไม่สนใจว่าอะไรจะผิดจะถูกคือตอนนี้นะครับขอแค่เขาให้ได้ล้ำเขตแดนขอแค่เขาให้ได้แบบ ทำนะครับเขาทำหมด นะครับเขาไม่สนใจใยดีว่าอะไรมันจะผิดอะไรมันจะถูกนะครับอันไหนควรอันไหนไม่ควรคือเขาไม่สนใจตอนนี้ นะครับ ถ้าเขาคิดนะพี่ๆถ้าเขาคิดนะ เอ่อปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็จะไม่เกิดแต่ถ้าเขาคิดนะ แต่ถ้าเขาไม่คิดนี่แหละ จากเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนเพราะว่าอันนี้มันปัญหาระหว่างระดับประเทศนะครับ ปัญหาระหว่างระดับประเทศแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นะครับนี่แหละที่ที่ที่เขมรนะครับผมเนาะ คือเขาจะทำทุกอย่าง คือบาลัมเท่าที่บาลัมสังเกตนะ เขาจะยุแย่นะครับเขาจะยุแย่ให้ทหารไทยนะให้ทหารไทยแบบหมดความอดทนนะครับแล้วก็ไปยิงใส่ทหารหรือว่ายิงใส่ประชาชนของเขานะครับเขาก็จะนำเรื่องตรงนี้นะครับไปร้องศาลโลกอีกนะครับไปร้องเอ่อ ยู เอ็น อีก นะครับเท่าที่บาลัมสังเกตนะคือเขาจะเอ่อเอาชนะให้ได้เขาไม่ชนะโดยตรงเขาก็ชนะแบบอ้อม นะครับพี่ๆโอ้โหเห็นทีคราวนี้ต้องเหนื่อยนะครับเหนื่อยยังไงเหนื่อยกับ การที่เราใช้ความอดทนนั่นแหละ คือต้องใช้ความอดทนสูงมาก บอกเลยว่าถ้าใจร้อนนี่ก็คือ เข้าทางเขาแน่นอนนะครับเข้าทางเขมรแน่นอน นะครับยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับจงสู้ต่อไปนะครับเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินนะครับ ให้ลูกหลานประชาชนต่อไปนะครับคือบาลัมก็เป็นคนลาวนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เร็วๆนะครับขอให้ได้พื้นแผ่นดินนะครับ กลับคืนมานะครับให้ได้โดยเร็วยังนะครับผมเนาะ นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวลำก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ